สบายและสนุกละวันนี้ <laughs> เราทำท่าก่อนเลยไหมล่ะ
โอ้โห
เริ่มจากทำท่าก่อนไหมล่ะ
ทำท่าแบบว่าเราเป็นอะไรอ่ะ
ทำท่าของโรตัวเองเบาๆเบาๆ
เบาๆเบาๆ
แค่ให้แบบเพื่อนๆรู้แต่แบบ spy แบบอะไรวะ3 2 1ไป เฮ้ยเอาอีกแล้ว
สวยแล้ว
ไอ้พวกตัวสวัสดีเนี่ย
ก๊อปปี้ ก๊อปปี้ปะเนี่ยแล้วหนูขึ้นก่อนเลยนะแล้วก็แบบมีคนแอบเอาขึ้นมาตามปะ
ใช่เห็นชัดเจนมาก
มันจะมีพนักงานต้อนรับหรืออะไรสองคนเลยเหรอวะ
ผมไม่ใช่ ไอ้เหี้ยไม่รอดแล้ววะ
นั่นคือท่าพี่ทอมเหรอ
ใช่ครับนี่ท่าพี่
ผมท่านี้ครับ
ผมท่านี้เหมือนกัน
เฮ้ยเอา ท่านผมไม่ได้มองพี่เลย
ผมทำก่อนคุณนะ
หนูไม่ได้มองเหมือนกัน
เอ้า
ดูเนี่ยเขายืน
เอาแล้ว double เลยนะ
อันนี้ยกสองมือ
double นะ